นั่งให้ลากงอกเลยมั้ง
นี่คุณ มานี่หน่อยค่ะ
มีอะไรคะคุณลูกค้า
คุณทำพฤติกรรมแบบนี้หมายความว่าไงคะ คิดเงินเลยก็ได้นะคะ ถ้าจะไล่กันขนาดนี้
ทั้งหมด300 บาทค่ะ
300ฉันกินแค่ก๋วยเตี๋ยวเองนะ นี่มันแค่50เองนี่
ใช่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวชามละ50 บาท แต่ชาร์จอย่างอื่นเพิ่ม คุณนั่งตรงนี้มา36 นาทีแล้วนะคะ ที่ชาร์จมือถือ ฉันคิดค่าไฟ50 บาท พัดลม50 บาท ส่วนน้ำที่คุณเอาเข้ามาจากที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ฉันคิด100ค่ะ ทั้งหมด300 บาทถ้วน ต้องให้ฉันอธิบายตรงไหนเพิ่มไหมคะ
แต่ร้านคุณไม่ได้แจ้งนี่ว่าห้ามนำน้ำมาจากข้างนอก ส่วนค่าพัดลมเนี่ยฉันก็ไม่ได้ขอ คุณมาเปิดให้ฉันเอง ค่าแบต จะบวกเพิ่มก็บวกไปค่ะชาร์จจริง แต่ไม่คิดว่าร้านคุณจะงกขนาดนี้ แค่ชาร์จเปิดเครื่องเอง
ก็คุณไม่ได้ถามนี่คะ ฉันละเบื่อจริงๆเลย พวกลูกค้าที่ไม่มีกระตังแบบคุณเนี่ย แต่งตัวดูดีเพื่อจะปกปิดว่าตัวเองไม่มีเงิน ถ้าไม่มีปัญญาจ่ายอ่ะ ก็แจ้งตั้งแต่แรกสิคะจะได้จัดหาที่นั่งที่อื่นให้
ทำไมคุณพูดกับลูกค้าแบบนี้คะ เงินน่ะฉันมีจ่ายอยู่แล้วค่ะ แต่ที่ถามอ่ะเพราะไม่เคยเจอร้านไหนบริการลูกค้าแบบนี้มาก่อน บริการแบบเจ้ากรรมนายเวรนะคะ
ตกลงจะจ่ายไหมคะ กินก๋วยเตี๋ยวแค่ชามเดียว ชาร์จไฟฟรี พัดลมก็เอามาให้ แถมน้ำขวดเบ้อเร่อเบ้อล่าออกจากไหนก็ไม่รู้มา สรุปจะจ่ายไหมคะ ถ้าไม่จ่ายฉันจะเรียกคนสวนมาลากคุณออกไปแล้วค่ะ
นี่ อยากได้เงินไม่ใช่หรอ นี่
นี่คุณ นี่คุณ
ฉันจ่ายแล้วนะ เก็บเอาเอง
เอ๊ะเสียงดังอะไรกันอ่ะ
เจ้านายคะ ก็เย็นแง่งขิเอ้ยก็เย็นลูกค้าคนนี้แหละค่ะกินก๋วยเตี๋ยวแค่ชามเดียวแถมยังชาร์จไฟฟรีน้ำก็จากที่อื่นมา เอกก็เลยจัดการให้นิดหน่อยอะค่ะ
อ้าว คุณเมย์ มาที่ร้านทำไมไม่แจ้งผมก่อนนะครับ ถ้ารู้ว่าคุณเมย์จะมาที่ร้าน ผมจะได้เตรียมต้อนรับและสั่งอาหารไว้รอครับ
อาหารอ่ะคงไม่ต้องหรอกค่ะ แต่คุณพงษ์นี่ทำธุรกิจเก่งจังเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแค่ชามเดียว ขายตั้ง300เมย์จ่ายให้เขาแล้วนะคะ ถ้าเขาโมปีแบบไม่เกี่ยวกับเมย์นะ แล้วตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปอ่ะ เมย์ก็ขอเพิ่มค่าเช่าที่อีกเดือนละ10,000นะคะ
คุณเมย์ครับ ใจเย็นก่อนนะครับ โอเอเขาไม่รู้อะว่าคุณเมย์เป็นเจ้าของที่ที่นี่ โอเอเธอทำอะไรลงไปอะ
เอก็แค่คิดตังค์เพิ่มนิดหน่อยอะค่ะ ก็เอไม่ทราบนี่คะว่าคุณเมย์เป็นเจ้าของที่ที่นี่อะ เอก็เลย ทำไมคุณเมย์ไม่บอกเอก่อนล่ะคะ
ถ้าเมย์บอก เมย์ก็คงไม่รู้สิ ว่าพวกคุณอะบริการลูกค้าแบบนี้ อีกอย่าง คุณก็ไม่ได้ถามเมย์นี่คะ เงิน300อะถึงแม้จะไม่ใช่ยอดใหญ่อะไร แต่ที่คุณทำกับลูกค้าเทียบกับการปล้นเงินอะมันต่างกันตรงไหนเหรอคะ คุณพงษ์คะ หัวใจของการทำธุรกิจอะ คือการบริการที่สมน้ำสมเนื้อกับราคานะคะ ถ้าลูกน้องคุณ หวังแต่จะเอาผลประโยชน์แบบนี้ อีกหน่อยใครจะอยากเข้าร้านคะ ฝากไว้ให้คิดนะคะ
คุณเมย์ครับ เดี๋ยวคุณเมย์ฟังผมอธิบายก่อนนะครับ
จัดการลูกน้องก่อนเถอะค่ะ
คุณเมย์ครับ นี่เอ๋ ใครอนุญาตให้เธอชาร์จราคาแบบนี้
คือเจ้านายคะ คือให้โอกาสเออีกครั้งนะคะ เอไม่ตั้งใจจริงๆอะค่ะ นะคะ